สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถนวดข้าว นี่มันยุคเก้าสิบหรือแปดสิบ เจ็ดสิบไม่ทราบเหมือนกันนะพี่น้อง เท่าที่ถามเจ้าของนี่หัวแชสซีนี่ไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบปีครับ อ่า นี่เป็น นวดข้าวนะ เครื่องร้อยน้องเครื่องร้อยอีซูซุสี่สูบ สี่สูบไดเรกอ่า นี่ครับ เครื่องร้อยนะ เครื่องร้อยพลังม้า ก็ในยุคนั้นก็จะ แย่ข้าวครับนะ คือเกี่ยวข้าวเสร็จก็มัดนี่ครับ ถือว่าหาดูยากไม่มีอีกแล้วพี่น้อง หาดูยากสุดๆ อ่าตู้นวดเป็นเกษตรพัฒนาครับเกษตรพัฒนา อ่าสร้าง เขาเขียนว่าเกษตรพัฒนา แปดริ้วครับนะแปดริ้ว อ่ะวัยรุ่นก็จะช่วยกันโยน อ่าโยนข้าวนะนี่เป็นข้าว ไอ้ข้าว ข้าวเกี่ยวมือพี่น้องโอ้ ใส่แมสอาจจะพูด พูดผิดนะ ใส่แมสด้วยครับอ่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเอาเดี๋ยวไปดู ดูฟางออกครับนะ ฟางก็จะออก ลงนะยิงไปโน่น เป็นตู้นวดนะเนี่ยที่จริงก็แปลงแปลงเป็น อ่ะ ใช่ คนต้องช่วยกันสองคนครับ สองคนนี่ แล้วก็ สองคนจับกระสอบ อีกคนนี่ มีหน้าที่เอาข้าว ลงตู้ครับ อีกสี่คนก็โยน โยนป้อนข้าวด้วยพี่น้องเนี่ย มะลิมะลินี่นี่เจ้าของคุณตาคุณตาแกก็อายุเยอะแล้ว แต่แกก็ยังแข็งแรงครับนะ ดูว่าได้กี่กระสอบอ่ะได้ไปแล้วหนึ่งกระสอบนะเรียงไว้ ก็เป็น บางท่านอาจจะ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นด้วยซ้ำเด็กเด็กปัจจุบันนะครับ เห็นแต่ อ่า <laughs> รถเกี่ยวตู้แอร์เลย เลดทั้งคันแต่นี่ไม่มีนะพี่น้อง นี่น่าจะยุค เฉพาะตู้นวดนี่หลายปี ผมถามเจ้าของเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกสิบปีครับหัวชัสซี นะครับเครื่องร้อยอีซูซุ นะครับ ถามว่าขายไหมไม่ขาย ผมไม่แน่ใจว่าเขานวดนี่ได้ยังไงนะผลตอบแทน นะ นะฟางก็จะกองไว้ครับเอาไว้ให้วัว ก็ดีพี่น้องดี โอ้สมัยก่อนเนี่ย อ่าสุดยอดครับนะจะมี ตอนนี้ก็ต้มไก่รอพี่น้องต้มไก่ ต้มไก่ต้มปลารอ แล้วก็จะมี สาโทนะครับเนี่ย จวดกันเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูรอบๆพี่น้อง ว่ารถกระสอบนั้น อายุเยอะนะ นี่เจอรถ เขาเรียกว่ารถนวดข้าว นะครับนี่ อ่ะดูรอบๆคนยัดก็ยัดไปเดี๋ยวไปดูคนยัดหน่อย ว่าฝีมือขนาดไหนนี่ นี่แกยัดครับนะ ยัดอย่างเดียวเลย เออ ห้ามเอามือลงไปลึกครับนะ มัดสายพาน นี่ครับ โอ้ มองไกลๆไม่ได้นะ มันไม่เห็นฟางลอยครับ ยัดไปเลย คนยัดก็ยัดไปแต่ว่าใช้ใช้คนเยอะหน่อย ใช้คนเยอะครับนี่ โยน นี่ครับฟางก็จะ ได้เรื่อยๆ โอ้ติดสปอตไลท์แล้วมาดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ นี่ครับฟาง โอ้แกเล่นกลางคืนเลยเนี่ยเล่นกลางคืนครับ โอ้ มองมุมนี้จะยากหน่อย อ่ะคนแบกกระสอบก็แบกไปครับนะ นี่ ได้สามแล้ว โอ้สามนี่กินสามเดือนไม่หมดนะครับ ถ้ากินคนเดียวนี่เป็นปี ก็ ถือว่าวิถีชีวิตนะครับ ในยุคแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ้าของรถก็จะได้ข้าวกลับนะครับนั่นจะเห็นได้ข้าวอยู่อยู่ข้างๆหัว เออก็ออกดีนะฟาง เกษตรพัฒนาโอ้เกษตรพัฒนานี่ ปัจจุบันเป็น เป็นเจ้าช้างไวไฟนะ โอ้สุดยอดครับ แปดริ้วสาขาพิษณุโลก อ่ะ โอ้ จวดครับจวด อ่ะทำงานหน่อยทำงานหน่อยเร็ว จะมืดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วยกันโยนหน่อย ช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกัน คนที่เหนื่อยน่าจะเป็นคนยัดนะ ไอ้คนที่เอาข้าวลงตู้ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่า ไม่มีติดครับตู้ ตู้นี้นี่น่าจะแปลงได้ เราว่ากันไปครับนะ โอ้คุณตาแกก็เก่งนะนี่ แกนวดโอ้มีนาอยู่ประมาณสองไร่มั้งเนี่ย มะลิครับมะลิ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงออกนะ โอ้แกได้กระสอบปานมาจากไหนเนี่ย โยนไป โอ้ตู้นวดยังแจ๋วนะ ไม่มีผุครับ ฟางก็สต็อกไว้ เดี๋ยวจะได้ เอาไว้วัวครับ โอ้ใช้เวลาประมาณน่าจะ ชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วนะ เจ้าของนี่หุงข้าวต้มปลาต้มไก่รอแล้วพี่น้อง ไม่สนใจว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าต้องจวดหนักครับคืนนี้ว่าซานเป็นว่าอ้าว ว่าหัวแตงโม นี่ครับ ฟางออกอย่างนี้พี่น้อง เออ สุดๆไปเลยครับ ตรงนี้น่าจะทุ่มสองทุ่มนะเสร็จ เดี๋ยวดูคนอ่า แย่ข้าวหน่อยเหนื่อยไหม เอาแย่ไวๆหน่อย อย่าทำเล่นนะ เดี๋ยวสายพาน ดูเครื่องนะดูเครื่องเลย โอ้ นี่ข้าวครับข้าวที่ได้นะแบ่งกันแล้ว เดี๋ยวมามาหลายเจ้าอยู่ สุดยอดครับ เปิดไฟแล้ว ตอนนี้ได้ไปแล้วสามกระสอบครับสี่กระสอบ บาน อ่ารถ อ่ารถสี่ล้อคันนี้น่าจะอายุเยอะครับนะอายุเยอะ จะบอกว่าหกสิบปีได้นะหกเจ็ดสิบปีได้ ส่วนตู้นวดไม่แน่ใจน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบแล้วครับนะ สามสิบไหม โอ้น่าจะสี่สิบพี่น้องสี่ห้าสิบเหมือนกันแหละ อ๋อ ยังเหลือครับยังเหลืออยู่ โอ้ เอา กระสอบปานไหวไหม โอ้แกลากคนเดียวเลย นี่ครับ รู้เรื่องเลย ไม่ได้เอาขายก็ทำกินนะทำกิน ทำกินเองพี่น้อง เอาไว้กิน เอาโยนไป เอ้เครื่องนิ่มนั่นนี่ฟางครับฟางออกมา เป็นกองเลย รวมด้วยช่วยกัน อ่า ถือว่าหาดูยากครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณสัก เฮ้ จะทำแค่สองไร่เนาะ นี่ครับ เกี่ยวเองนักเลงพอ โอ้แต่ว่าตอนนวดนี่เดี๋ยวคิดก่อนจะคุ้มไหมนี่ ในจะค่า หมดไก่ไปสองสามตัวแล้วงานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับเป็นวิถีชีวิต ที่ หาดูยาก ไม่มีอีกแล้ว ในยุคนี้ อ่ะ โอ้ ติดตู้แล้วมั้งนะคนโยน ต้องระวังมือครับนะ ต้องเก่งนะคนแย่ เวลาหมดหมดเวลาน้อง คลิปนี้น่าจะเยอะอยู่ ยาวครับยาว ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้แย่ไม่ทันนะ ต้องระวังด้วยครับ อย่าให้มือเข้าไป เพราะว่าจะดึงเข้าไปครับ นี่เป็นรถนวดข้าวยุคเจ็ดสิบครับนะ อ่า ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ